สวัสดีครับพี่น้องอ่าเกษตรพึ่งตนครับผมมื้อนี้ครับผมมาได้เจอฟาร์มพี่เพิ่นครับผม
นี่เรื่องเอา
เป็นฟาร์มพี่เพิ่นบักอย่างมาตรฐานพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟาร์มหลักครับผมอ่าอยู่ทางของซ้ายอยู่ทางอ่าแถวจะสร้างอยู่แถวแถงอ่าจังหวัดของสระแก้วบางคนก็ก็มาซื้ออยู่นี่แหละครับผมเพราะว่าเป็นเป็นเป็นฟาร์มต้นแบบพี่น้อง
ให้ เขามาหาข้อมูลไปส่ง
ตัวนี้เป็นฟาร์มต้นแบบพี่น้องก็มาศึกษาได้หรือว่าอยากได้ได้ได้ฟาร์มอยากได้อยากได้แพะก็มาหาเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นจะมีแพะปล่อยอยู่หลายโตวอยากให้เพิ่นให้เบอร์โทรพี่น้องอยู่ในช่อง
เบิ่งเลย
YouTube นี่ล่ะพี่น้องเปิดช่อง YouTube แล้วพี่น้องก็โทรมาหาเพิ่นว่าจะได้จักโตจักโตนะนี่ก็สอบถามเพิ่นมาซื้อหยังครับผมสวัสดีครับพี่ครับผม
โอ้เอา ยกโก้จะมาเลย
ซื้อหยังครับผมนี่
ชื่อนาย
ซื้อนายเนาะครับเนาะฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสพี่
คลองสายใต้โมเก็บ
อ๋ออยู่ของใต้ใต้มือเตียดเนาะครับเนาะ
ในในกลางทุ่งนา
อ๋อครับผมอยู่กลางทุ่งนาเนาะครับเนาะอาชีพเก่าก็เฮ็ดหยังพี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
อาชีพแบบที่ทำเกษตร
เอออ่ะ
ทุกชนิด
ครับผมอ่าบอกพี่น้องเพิ่นแหน่ครับผม
ในนี่มีมีทั้งกบมีทั้งปลาทับทิม
ครับผม อืม
มีทั้งหมูสิบปี
อืม อืม
หมายถึงการเริ่มเริ่มต้นมาสิบปี
โอ้ลำต้นสิบปีเหรอพี่
เออ
อ๋อ
ทำมาเรื่อยๆพึ่งตัวของตัวเอง
ครับผม แล้วมาเลี้ยงแพะนี่มาเลี้ยงโดนยังครับผมนี่
สามปีเสร็จ
สามปีเศษเนาะครับเนาะก็มีพี่น้องก็มาซื้อบ่อยขึ้นเนาะครับเที่ยวไปเที่ยวมาแม่นบ่ครับผมขายได้ตลอดเนาะพี่เนาะ อืม
ขายได้ตลอด
อ๋อแต่ว่าบ่มีขายว่าติ
จนจน จน
<laughs>
เพาะบ่ทันเพาะด้วยตัวเองเพาะด้วยตัวเองมีหลายสายพันธุ์
พอบ่ทันเนาะ อ๋อ พอเดียวเองเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฟาร์มนี่เพิ่นจะให้กินกฐินแบบธรรมชาติบ่ให้กินหัวอาหารหลายเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติ บ่เคยให้กินอาหารเลย
นั่นพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาได้ฟาร์มนี่นะพี่น้องจะประหยัดต้นทุนเลย
มาเบิ่งเลย
เพราะว่าพี่น้องจะบ่ได้ซื้อหัวอาหารหลายเพราะว่าเพิ่นอยากให้กินธรรมชาติ
เลี้ยงแบบลดต้นทุนเพิ่มรายได้เอาชีวิตจุนเจือไป
ครับผม ครับผม นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ไปใช้อย่าง ที่สิ่งที่จำเป็น
อ๋อครับผม อืม
นั่นแหละ ทำได้หลายๆอย่าง
ครับผม อันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เราเลือกจั่งใดพี่ผมอ่า
มันอยู่ที่ไซส์ของมัน
อ๋อ
แต่มัน ตัวเดียวแม่ท้องมันก็ราคาราคาอยู่ที่เราโอเคหมายถึงการโอเคหมายถึงที่
โอ้ อืม อืม
ทำจริงหรือไม่
อืม
ไม่ใช่ โกหกเรา
อืมๆ
แล้วก็เอาไปขายแล้วเราตาม
เอาไปขายต่อเนาะเป็นเป็นพ่อค้าคนกลางแม่นบ่
ตามไปดู ก็
อืมอันนั้นจั่งซั้นบ่ได้เด้อพี่น้อง
ตามไปดูว่าเหลือหรือไม่ถ้า
ครับผม
ไม่งั้นเราก็ตอบโต้ไปว่า
อืม
แล้วมันเป็นแบบไหนการเจ็บการป่วยหมายถึงท้องอืด
อืมอืมเออๆการรักษาการท้องอืด
ขี้ไหล
ครับผม
ยามันอยู่ไม่ไกลคนแต่
อื ม
มันอยู่ที่คนรู้จักหรือไม่
อืม ครับผม
นั่นแหละ
ไปพี่น้องไปไอ้อันพี่ไปเบิ่งให้ให้พี่น้องแหน่ว่าตัวใดเพิ่นปล่อยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายพี่น้องก่อนหาพี่น้องเพิ่นอยากได้ตัว ผมเห็นว่ามีตัวใดที่ปล่อยให้พี่น้องนะ
มีมีให้เรียกตัวดำก็ขาย
ครับผม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็พี่ก็บอกเบอร์โทรเบอร์โทรพี่น้องไว้เดี๋ยวพี่โทร
ตัว โบก็ขาย นี่แหละ
พี่น้องนี่บรรยากาศของฟาร์มพี่น้อง
แต่ ในนี้คือต้องทำความสะอาดทุกวัน
อ๋อทุกวันบ่ครับผม
ทุกวันเอาขี้เอามูลของมันก่อไฟ
อื ม โอ้มันของมันก่อไฟเนาะ
ไอ้ตัวนั้น
อีตัวนี้มันเก็บขามันเกิดจากหยังพี่
เหยียบไฟ
อ๋อพี่น้อง
เรามันก็เดิน
พี่น้องถ้าถ้าเฮาก่อไฟอยู่ข้างในนี่เวลา
เดินบ่อย
มันย่างไปมามันบ่ฮู้ว่ามีไฟนำก็เหยียบมันก็เก็บขาครับผมตัวใหญ่เนาะบ่พูด้วยครับผม
ต้องล็อก
อืมต้องต้องรักษาเนาะครับเนาะครับผม แล้วเราตัวตัวตัวนั้นนะครับผมตัว
ตัวนี้ก็ขาย ตัวโตขายเนี่ย
ตัวนี้ก็ขายพี่น้องตัวนี้ก็ขายเด้ออันนี้แม่ท้อง
มาก ตัวงามๆนี่
เออตัวนี้ก็ขายมาออกไปแล้ว มีตัวใดอีกพี่
ออกไป
ตัวผู้นี่เนาะ ตัวผู้นี่ก็ขายพี่น้องตัวตัวผู้นี่ก็ขายเด้อบักจ้างใหญ่เลย
นี่ ขาย
นี่ครับผม
เอามาดู
อืม ตัวผู้นี่ก็ขาย
ไปมัน จะไปหาต้น
อ่าไปไปหาแม่เลยหนูไปหาแม่ไป
เดี๋ยวจะเอา
ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศแพะมันไปหากินอันนี้เรียกว่าแพะไร่ทุ่งก็ได้นะพี่เนาะ
อะไรทุ่ง
แพะไร่ทุ่งก็ได้เด้อนี่ครับผมเพราะว่ามันปล่อยหามันหากินมันก็ไปของมันเองเลยผุนแล่นตรงตรงผมผม
แล้วก็ต้องตาม
อืมไป
เพราะหมาจร
อ่าพ่อมาจอนไปไปพี่น้องไป
เพราะตัวหมาเราตัวนี้
โอ้โอ้ซ้ำสิงโตใหญ่เลยตัวนั้นครับผม
โอ้ยถ้ามันยืนนำกันเลย
บ่โอ
เหตุอย่างมั้นไม่ได้หรอกหมา
บ่โอ้สมสิโตเลยเนาะ ไปพี่น้องอย่าเข้าไปเบิ่งแพะมันกินกระถินกันเพิ่นเอาเพิ่นเอากระถินไว้ข้างผุนครับผม มื้อนี้ขับรถผ่านมาพี่น้องขับรถผ่านมาเห็นเพิ่นอ่าตักกระถินมานะก็เลยขับรถมาว่าเพิ่นเลี้ยงแพะบ่ว่าซั่น <laughs> ขับรถตามมาบ่ได้เข้าฮอดงานซ้ำ <laughs> ได้เข้าฮอดงานครับพี่น้องอย่ามาถ่ายอันคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวมันจะเพิ่นจะมีตัวขายอยู่ครับผมมีตัวขายหลายตัวอยู่ผมจะบอกพี่น้องให้แล้วพี่น้องก็ โทรมาสอบถามเพิ่นครับผมเพราะว่าผมจะให้เบอร์โทรพี่น้องไว้เด้อพี่น้องแถวสระแก้วแถวหยังนี่ก็
นั่นละเบอร์โทรไปถ่ายเอาอยู่ต้นกระเดา
โทรมาสอบถามเพิ่น ครับผม
ดาบกรด
ครับผมเดี๋ยวอะเอาเบอร์โทรให้พี่น้องเนาะอืม
อยู่ดาบกรด
ครับผม
อยู่ต้นกระเดา
อืม
เบอร์โทรถาวร
เบอร์โทรถาวร โดยตรงไว้ที่พี่ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศเพิ่นให้กฐินแพเนาะครับ
กฐินริมทาง
กฐินริมทางบ่ไม่ได้ปลูกบ่พี่
บ่
น่ะพี่น้อง น่ะพี่น้องถ้าแพะฟาร์มนี่นะเพิ่นจะเลี้ยงแบบธรรมชาติให้กินกฐินเห็นบ่นี่
ที่ กฐินริมทางเป็นทุกประเภท
ครับผมกฐินริมทางเลยเห็นบ่ คุณ
นี่ไง
บรรยากาศ
ดูด้วย
นี่
ลดต้นทุน
เบิ่ง ลดต้นทุนเนี่ยประหยัดแบบเศรษฐกิจพอเพียง
เพิ่มรายได้ ชีวิตขึ้นเพียง
ครับผม อืมบักพูนี่ก็งามนี่พูตัวนี้นี่บักพูตัวนี้งามนี่พี่ นี่ที่พูตัวนี้ พันธุ์บ่อเหรอพี่ตรงเนี้ย
อันนี้บอก
แม่นบ่ บ่บ่
บอก
เออบ่อมันโตเตี้ยนี่พี่น้องพันธุ์บ่อ
บอเตี้ย แต่อ่อนแอ
เอออ่อนแอบ่เอออ่อนแอเนาะ
มัน
อืม
มันต้องดูแลใกล้ชิดพวกนี้
อืม
แต่พวกพวกนั้นเข้มแข็ง
พวกผสมบ่
พวกผมเข้ม
อืม ผสมเข้มแข็งเด้อพี่น้องเด้อแต่พันธุ์บ่อเนี่ยก็พันธุ์บ่อกับพันธุ์เลือดสูงเนี่ยต้องดูแลใกล้ชิดบ่พี่ นั่นเห็นบ่พี่น้อง
มันสิ่งแวดล้อมหมายถึงอากาศ
อ๋อ
มันบ่โอเค
อากาศมันเนาะอืม
แต่คอกคอกแพะคอกพื้นมันจะมีปัญหา
ครับ อืมเห็นบ่
เกิดโรคเกิดไข้
ครับผมผมก็เป็นสื่อกลางให้พี่น้องพี่น้องอยากได้แพะก็มาโทรมาสอบถามมันเอาผมมาถ่ายให้พี่น้องเป็นสื่อกลางเนาะสำหรับคนที่ว่าบ่มีเวลาว่างเนาะก็เบิ่งในช่องยูทูบเอาก็ ว่าเลี้ยงแพะเป็นจั่งใดถ้าชอบตัวใดตัวใดก็โทรมาสอบถามเพิ่นเดี๋ยว
การที่เลี้ยงก็ต้องหาข้อมูลให้แน่
อืม หาข้อมูลก่อนว่าเป็นจั่งใด
เงินที่เหลือว่าซ้ำเก่า
ครับ
อย่าตามซื้อ
ครับผมเอาต้นมันนี่มันก็กินบ่พี่
ตาม จะเอาไปปลูกให้มันปลูกเป็นหัวแล้วเอามาเฮ็ดอาหารอีก
อ๋อ โอ้เฮ็ดอาหารอีกทีเนาะครับเนาะอืม
ถึงมันที่เป็นส่วนหนึ่งของอาหารก็จริงแต่ว่ามาให้มันกินท้องอืดบ่ถึงสองชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ บ่ต้องสองคนเราเนาะครับเนาะอืม อืม
บ่ถึงสองชั่วโมง
บ่ต้องต้องสองชั่วโมงเนาะ
ตาย
ตายว่าติ
ท้องอืดตายไวกว่าโลก
อ๋อมันอืดเนาะ กินมันหลายมันอืดเนาะพี่น้องเนาะอย่าอย่าอย่าให้มันกินมันเด้อ
อยากรู้บ่เป็นหยังค่อยตาย
เอาเป็นหยังพี่
ควรตับมันฉีก
อ๋อครับผม
มันดันกระเพาะดันขึ้น
อืมพอดันขึ้น
และบ่แม่นจะอยากเลี้ยงแต่ว่า
แต่ว่าการดูแลรักษาบ่เป็นเนาะ
บ่ฮู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องว่าติ
เงินเงินสิเหลือบ่เท่าเก่า
แม่น
ซื้อมาแพงแต่ว่าการดูแลมัน
แม่นคือจั่งว่าเราเฮ็ดบ่เป็นว่าติเราบ่ศึกษาข้อมูลก่อนเนาะก่อนสิลงทุน
โอ้ยต้องหาข้อมูลให้แน่
ครับผมอืม
มีเวลาให้มันหรือไม่
อืมแม่น
บ่แม่นซื้อมาแพงตอนเช้าไปเฮ็ดงานตอนแลงกลับมา
อืม
แพะนอน
แบ่งแยงซ้ำว่าติ <laughs> จักหิวหิวกฐินรึจักหิวหยังหิวน้ำหิวน้ำว่าติ
แข็งเลย นั่นแหละความหมายคือมัน แพะเลี้ยงง่าย
เออ
ดูแลยากต้องเฮ็ดบ้านให้มัน
อ๋อ บ้านมันเป็นโครงสูงคือจั่งของพี่อะเนาะ สูงสูงซั้นเนาะครับเนาะ
ต้องยกอันนั้นขึ้น
ยกสูง
แต่แกะนี่มันนอนกับดิน
อ๋อแก
แกะก็มี
บ่
การเรียนรู้มีให้เห็น
อืมการเรียนรู้มีเห็นเนาะพี่น้องเนาะครับผม
มีสัตว์หลายประเภททั้งเป็ดทั้งห่านทั้ง
อืม อืม
ทำมาสิบปี
ครับ
สิบปีกว่า
ทำมาสิบปีกว่าแล้วเนาะโอ้ครับผมอืม
เนี่ยแหละตัว smart farmer
นี่แหละเขาบอกว่าคนนี่เป็นมืออาชีพพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วครับผมเพิ่นเรียนรู้ทุกอย่าง
แต่ไม่ใช่ เรียน
งัวก็มีเนาะพี่เนาะงัวควายว่าติ
งัวมีควายก็มี
หมูก็มีบอกว่าหมูก็มี
หมูมี
มันหมูก็มีแต่คอกหมูอยู่ไสอยู่พุ่นบ่
หมู อยู่คอก
โอ
ห้มูสิบปีกว่า
เป็น สิบปีพุ่นบ่
การเริ่มต้น
โอ้
ยังอยู่
บ่ ว่าเดี๋ยวว่างๆมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะผู้ใดอยากเลี้ยงหมูดิอืมพี่น้องบรรยากาศกับพุ่นน่ะบรรยากาศเพิ่นดีมากเลยครับผมข้างๆนี่
ต้องอยู่แบบนี้มันถึงบรรยากาศ
เออ อยู่ไกลๆไกลๆคนเนี่ยแบบนี้เฮาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังนี่ก็ไกลพุ่นน่ะไก่เกยเฮาก็ปล่อยเป็ดเฮาก็ปล่อยจังซี่ครับผมนี่
เป็ดก็มีไก่ก็มี
เป็ดก็มีไก่ก็มีพี่น้องเข้ามานี่ครบวงจรครับพี่น้อง เป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยครับผมเดี๋ยวนี้ครับผมนี่
ทำจริง ทำจริงได้กินทำไม่จริงจะไม่ได้กิน
ทำจริงได้กิน ครับ มีฮอดปลาเข้าพุ่นนะพี่น้อง
เขาหน้ากระเฮ็ด
นาไก่เฮ็ดพี่น้องนี่โอ้ทุกอย่างเลยเห็นบ่มีฮอดนาพุ่นเบิ่ง
ทำนะทำงานด้วยตัวเอง
ครับทำงานด้วยตัวเองครับผมอืมเห็นบ่โอ้บรรยากาศดีมากเลย
แต่อยากรู้อยากเห็นก็มา
ครับนี่เห็นบ่
แต่เขาบ่บ่ได้ติดป้าย
บ่ได้ติดป้ายไว้บ่ได้เฮ็ดเป็นทางการเนาะพี่เนาะ
มันเป็นทางการแต่ว่า
เป็นอาการอยู่อ๋อ
บ่ได้อยู่ในพื้นที่ประจำ
อ๋อครับถ้าถ้าพี่น้องสิมาสิมาจากช่วงใดล่ะพี่บอกพี่น้องแหน่
เป็นเวลา ต้องโทร
อ๋อบ่โทรเนาะ
ล่วงหน้ามาก่อนว่า
เออ
เวลาเท่านั้นเท่านี้
อ๋อครับผมอืมๆ
ถ้าสิมามาสู่เมื่อคือต้องมาระยะห้าโมงถึงบ่ายสอง
เออห้าโมงเช้าถึงบ่ายสองเด้อพี่น้องเด้อ
ที่เขาอยู่ในนี่
ครับผม
ห้าโมงถึงบ่ายสองอยู่ในนี่
อ๋ออยู่อยู่ในพื้นที่เฮาเลี้ยงนี่เนาะ
ในพื้นที่
ครับผมพี่น้อง
พระเข้าต้องไปแต่ก่อนพระบิณฑบาต
อืม
กลับมาก็แบบนี้ บางครั้งคนก็เข้ามาคอย
อ๋อ อ๋อบางคนก็เข้ามาคอยไว้ติ
แต่จะเดิน จะเดินทั่วทั่วไปไม่ได้ในนี้มีหมา
เออมันมีหมามีหยังพร้อมพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นเพิ่น
หมาเป็นบางแก้วพวกนี้จับของมันไม่ได้
ครับ ครับ เพราะว่ามันมีหมามีหยังพร้อมมันเข้ามาซูซี่บ่ได้ครับผมต้องโทรมาหาเพิ่นก่อนครับผม
แต่ พวกว่าบ่รับประกัน
บ่รับประกันนะครับ <laughs> ครับผม
พวกนี้มัน
อืม
เขาฝึกให้มันอยู่กับคนหลายคนได้นั่นผูกโตอยู่อยู่หันบ่ได้
ครับ แม่น เพราะว่านี่มันเป็นพื้นที่อั่นส่วนบุคคลเนาะพี่เนาะ
มันก็บ่ บ่เชิง
บ่เชิงเนาะครับเนาะอืม
คือคำว่าศูนย์คนเข้ามาได้แต่ห้ามื
อ ม
ห้ามเมาเหล้าเข้ามา
เออครับผมอืม
คือ ห้ามถือกวนเหล้าเข้ามา
อ๋อห้ามเมาห้ามพวกขี้หยอกขี้ยาเข้ามาว่าติ
ไว้เข้ามาบ่ได้
บ่ได้ครับผม <laughs> ปล่อยหมากัดเบิดเด้อติ
ว่าอันมาได้ถ้ามา
<laughs> เออ
มาเรียนรู้มาได้
มาเรียนรู้เศรษฐกิจเนาะเออมาเรียนรู้การเลี้ยง
ถ้าที่มามาแบบที่ ที่ก่อกวนบอกให้ออกไปซะวันข้างหน้าค่อยมา
ครับผม แม่นๆๆๆเออครับผม
เลิกเมาค่อยเข้ามา
เออพี่เอากฐินมาไว้หม้องนี้ก็ดีเนาะมันมันมันที่มันกว้างแรงซี้ก็ดีเนาะ
บ่ย่ำนี่มันก็ขี่ก็เหี่ยวลงไปนี่
อ๋อ
หน้าแรงก็เฮ็ดหน้า ปังนี่
เอาเฮ็ดนาปรังพร้อมบ่พี่นี่
นาขี้แพะถูกถ่ายภาพไว้
บ่
ได้เกี่ยวพร้อม
โอ้
เฮ็ดหน้าขี้แพะเฮ็ดตังนี่
โอ้
ตามก็
ทำนาขี้แพะพร้อมก็เป็นนาปรังพร้อมบ่เนี่ย
เป็นเอาปังพร้อม
เอาพี่เอาน้ำมาจากไสนี่
นี่
โอ้น้ำนี่
นั่นครับ
โอ้พี่น้องเฮ็ดนาปรังพร้อมว่าซั่นหม้องนี้โอ้สุดยอดเลยเด้อนี่ได้กินตลอดปีตลอดชาติอยู่เด้อเนี่ย
ทำนาขี้แพะ นาขี้แพะปุ๋ย
โอ้นาขี้แพะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยขี้แพะว่าติ
ปุ๋ยขี้แพะแล้วเอาขี้แพะลงก่อน
โอ้พี่น้อง โถ่
ขี้แพะใส่ตรงปุ๋ย
อ๋อโอ้มันไล่ผุนเนาะเพราะเราฝนตกก็ซาไปผุนเนาะ
ลงไปแล้วก็ บ่แล้วดูดน้ำแช่ไว้เวลานั้นเขาก็ไถ
อ๋อพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ผมมาเจอนั่นนี่ครับผมนี่
สถานที่ฝึกคนโดยตรง
อืม อืมนี่เหรอ
ทำจริงได้กินทำไม่จริง
ทำจริงได้จริง
ไม่ได้กิน
ครับผม
แม้แต่คิดก็กลัวตัวเองลำบากนอนคอยวาสนาเอา
แม่นนั่นแล้ว
นอนดูเฟซดูไลน์เดี๋ยวมันก็มีกิน
เออ พี่น้องตัวใหญ่ เอาผู้ใหญ่ อืม
บ่ บ่ให้
เดี๋ยวผมเบิ่งว่าอีตัวใดที่พี่ปล่อยนะเมื่อกี้เห็นแบบอยู่
อยู่ในในนี่ อยู่นี่เดี๋ยวพวกเข้าไปนี่เรียกออกไป
อืมเดี๋ยวผมก่อน
ใช่เอา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนที่ พี่น้องอย่าหาตัวที่เพิ่นปล่อยก่อนเด้อ มันอยู่ในนี่แหละเพราะว่าเขาเคยถ่ายพี่น้องแล้วอยู่ตัวตัวมันแรกออกมานะครับผม ตัวมันแรกออกมานะเพราะว่า เขาไปไล่มันบ่ได้ครับผมมันกินกระถินอยู่ครับผม <laughs> มันกินกระถินอยู่เขาไปไล่มันบ่ได้ครับผมอย่าให้มันกินกระถินบรรยากาศก่อนครับผมอืม อ่าอะไรวะ ครับผมอืม
แต่ก่อนนี่ล็อกไว้เลยในนี่
โอ้ล็อกไม่เลือบ่
ล็อกไว้เลยไปเลย
อ๋อล็อกล็อกไว้เลือไว้เนาะ
มัน
อืม
แต่มันก็อยู่กับคนหลายคนน่ะ
แมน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 มันมันมันก็คุ้นแน่เนาะ
มันเฮาเฮาฝึก
อืมเขาฝึกมันอยู่ติ อืม พี่น้องฟาร์มเพิ่นนี่อยู่ของซ้ายไต่เด้อครับเด้อ อยู่บ่ไกลดอกถ้าพี่น้องอยู่แถวสระแก้วนี่ก็เข้ามาเบิ่งได้แต่ว่าก็มีคนมาเบิ่งหลายครับผม เพิ่นก็มีแพะตัวผู้ก็ปล่อยแพะแม่ท้องเพิ่นก็ปล่อยครับผม ราคาเป็นกันเองเพิ่นเว้าง่ายครับผม เพิ่นเว้าง่ายแล้วก็คุยง่ายแล้วก็ส่วนมากจะมีแต่พี่น้องเขามา มาหาเพิ่นล่ะครับผมก็มาเอาไปแน่ครับผมเอามาไปขายได้ตลอดพี่น้องอาชีพนี้ครับผม เราก็เรียกกันให้ง่ายๆนี่ครับผมให้กระทิงกระเทียนจังซี่ครับผมบ่ต้องใส่หัวอาหารมากมายเพราะว่าถ้าพี่น้องใส่ซื้อไปแล้วพี่น้องก็ประหยัดต้นทุนครับผมเฮ็ดหยังล่ะครับพี่น้องเฮาต้องลดต้นทุนเนาะเฮาเฮ็ดมือใหม่บ่แม่นว่าเฮาสิ ลงแต่ต้นทุนไถเวลาผลผลิตมาแล้วราคาเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะครับผมมันก็สิเกิดเกิดการเสียเนาะครับเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งว่าการเลี้ยงแต่ละฟาร์มเป็นจังไดเนาะครับเนาะแต่ว่าแต่ฟาร์มนี่มาตรฐานครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นฟาร์มมืออาชีพแล้วก็พี่น้องหลายคนก็มาเรียนรู้อยู่ฟาร์มเพิ่นครับผมว่าการเลี้ยงแพะเป็นจังไดให้เพิ่นให้กินแต่พวกกระตอกกระถินพวกหัวอาหารพวกก็บ่ให้ได้กินคล้ายๆว่าแพะไล่ทุ่งครับพี่น้องว่าพื้นที่มันกว้างพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพื้นที่มันกว้างครับผม ทั้งพี่ก็สิมีงัวเออมีควายพุ่นน่ะเห็นบ่มีไก่พื้นที่มันกว้างเดี๋ยวมันก็ไล่ไปหากินหญ้ากินหยังพุ่นบ่ครับผมพื้นที่มันกว้างครับผม อืม พื้นที่มันกว้าง มันกว้างดีครับผม นี่บ่กว้างดีครับผมพื้นที่มันกว้างพุ่น ควายดอนพุ่นควายดอนก็มีครับผมพื้นที่มันหลายครับผม มองนี้ก็สามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ได้พี่น้อง เพราะว่าผมเคยไปถ่ายของอาจารย์คนหนึ่งอ่าอยู่อันสระแก้วอาจารย์เสน่ห์เนาะคนกับเบื้องคลิปเพิ่นหลายครับผมเพิ่นก็เป็นเสียงศูนย์เรียนรู้คือกันครับผมเพิ่นก็เลี้ยงกบนะเพิ่นก็เลี้ยงกบเลี้ยงแพะคือกันก็เป็นศูนย์เรียนรู้คือกัน
นี่กบก็มีข้างใน
เออกบก็มีบ่โอ้
นี่ผมเนี่ย
กบก็มีครับพี่น้องอยู่นี่กะถ้าพี่น้องไปเรียนรู้กับอาจารย์เสน่ห์อันอ่า
ว่ามันต้องหาคนที่เขาเฮ็ด
เออ อ่า
ถ้าที่เฮ็ดจริงอย่างหน่อยก็เป็น
ครับผม
ลดต้นทุนเพิ่มรายได้
แม่นลดต้นทุน เลี้ยงเลี้ยงกบเนาะเพิ่นตอนนั้นเพิ่นเลี้ยงกบในกระชังครับผมกระชังบก <laughs> อันนี้ อันนี้เฮาเฮาทายเบิ่งแพะก่อนครับผมว่าพี่น้องสนใจแพะกะ โทรมาสอบถามเพิ่นได้เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งโทรบ่โทรอยู่ไสได้อพี่
ทาง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวที่บอก
ได้
เอ้ยอยู่หันอยู่ทางนอก
อืม
อยู่ต้นกระเดา
อ๋อบ่โทรเพิ่นติดไปตรงกระเดาเพราะว่าหยังเพราะว่า
เวลาเข้ามาบ่เจอ
เวลาคนเข้ามาบ่เจอ เพิ่นสิให้คนโทรหาเพิ่นได้ครับผมเพราะว่าแบบมามาตรฐานครับผมเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเบอร์โทรเพิ่นก่อน อืมไปไปเบิ่งเบอร์โทรมันก่อน
ไปเอามีด
เบิ่งเบอร์โทรเด้อ พี่น้อง เพิ่นอาจสิจำเบอร์โทรบ่ได้ครับผม <laughs> เพิ่นอาจสิจำเบอร์โทรบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเบอร์โทรมันก่อน ว่าเบอร์โทรเพิ่นอยู่หม้องใด โอ้ทั้งพี่ก็ที่กว้างพี่น้องที่กว้างหลายหม้องนี้ก็มีหม้องให้กิน นี่ครับผม นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวแม่ ครับผม อืม คุณควายดอนพี่น้อง นี่ควายดอน ควายเดี๋ยวเพิ่นครับขับออกมา ครับผมอย่าไปเบิ่งบ่ทั่วมันพี่น้อง
เอาเอาทะเบียนเอารถ
อ๋อครับผม นี่เด้อเบอร์โทรเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นมาเจอแล้วครับผมเพิ่นจะติดไว้ทางเขาพี่น้อง นี่ครับผม เบอร์โทรเพิ่นติดไว้ทางเขานี่ทางเขากับเขามานี่ครับพี่น้องนี่เขามานี่ครับผมนี่ เขามานี่แล้วก็เขามานี่กะ ของไส้ไตเนาะเขาก็แล่นเขามาทางมานี่ครับผม แล้วก็มานี่พี่เพิ่นเพิ่นฟาร์มเพิ่นเข้าไปข้างในครับผมขับฟาร์มเข้าไปข้างในเขา เพิ่นไปเอาของอยู่ครับผม อื ฟาร์มเพิ่นอยู่ข้างในครับผม เบอร์โทรผมจะบอกพี่น้องว่าเพิ่นเบอร์โทรหยังครับผมเดี๋ยว เบอร์โทรศูนย์หกสี่สองเก้าสามห้าศูนย์เจ็ดสี่เด้อครับเด้อ อันนี้เบอร์เบอร์โทรเพิ่นเนาะเพิ่นซื้อนายครับผม ซื้อนายเนาะครับเนาะนี่เบอร์โทรเพิ่นครับผมโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องก็โทรมาสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ อืมอยากได้แพะงามๆที่เข้าภาพเขาไปเบิ่งล่ะครับผม ฟาร์มของเพิ่นนั่นล่ะก็ อยากได้แพะงามก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับผมอยู่ไกลๆมันอยู่เขตคลองไส้ใต้ อันนี้อยู่คลองไส้ใต้อ่า ตำบลหนองตะเคียนเนาะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับพี่น้องพี่น้องก็โทรมาสอบถามมาได้ว่าจะได้แพะตัวใดตัวใดเนาะที่เข้าไทยเพิ่งนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับเนาะขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม